จบบริบูรณ์พร้อมความประทับใจไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับซีรีส์สุดฮอตอย่างเขมจิราต้องรอด
ใน EP สุดท้ายที่ออกอากาศในวันที่ 25 ตุลาคม โดยใน EP สุดท้ายนี้ก็ได้มีการจัดงานบุญเขมจิรา
งาน
เพื่อร่วมชม EP สุดท้ายไปพร้อมกับแฟนๆ แต่ละโมเมนต์ในงานก็ทำเอาแฟนๆ ทั้งซึ้งและฟินไปตามๆกันค่ะ คลิปนี้รวบรวมภาพบรรยากาศความประทับใจมาให้ได้ชมกัน ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปค่ะ
เรียกว่าเจ็ด
อันนี้ที่รักผม สวัสดีครับคุณพ่อ ผมชาญวิทย์เจริญเกียรติปรีชาครับ ผมเป็นเกย์ครับ คุณเจตก็เป็นเกย์ครับ เราสองคนรักกันมาก ผมสัญญาว่าจะดูแลลูกชายคุณพ่อให้อย่างดีที่สุดเลย
เหนื่อยกับลูกพ่อหน่อยนะไอ้เนี่ยมันดื้อ
เอาพ่อ
นะตามสบายสบายเอาเลยตามสบาย
ไม่แนะนำตัวชื่อเต็มเลยขนาดนั้นอยากอวดนามสกุลไง
ก็เพิ่งเปลี่ยนมานี่ครับ แล้วคุณเจตอยากเปลี่ยนมาเป็นนามสกุลผม
กินไอติมดีกว่า
หไอไทย ช ช เอ ทอเชฟไทยเชฟ ใส่ ไทยเชฟไม่ใส่ผงชูรส
ถูกต้อง เก่งมากจ้ะ
โธ่ เสือกำลังจะอ่านเสร็จสิงมาแย่งอ่ะก็เราเก่งกว่า
หยุดเลยหยุดเลย เอ๊ะ เก่งเท่ากันจ้ะ ไปตามพ่อมากินข้าวไป เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เดี๋ยวล้มนะลูก
แม่เกดจ๊ะ สิงขออยู่ช่วยแม่เกดทำกับข้าวได้ไหมจ๊ะ พ่อจ๋ามาเร็วๆกลิ่นหอมมากเลยถ้ามาช้าอดกินนะ
มาแล้วมาแล้ว จะแย่งพ่อกินทั้งหมดเลยเหรอฮะเจ้าตัวแสบ
วันนี้สิงขอแม่ทำอาหารด้วยจ้ะฝีมือสิงเอง
โอ้โห ตัวแค่นี้ทำกับข้าวเป็นแล้วเหรอ ไหนขอลองชิมหน่อยสิ อืม อร่อย
ใส่ไทยเชฟไปครึ่งซองเลยเหรอลูก
ก็แม่บอกว่าถ้าใส่ไทยเชฟแล้วมันจะอร่อยมากๆนี่จ๊ะ เผ็ดคูณ10คูณ10นี่มันเยอะมากไหมจ๊ะ เผ็ดมากไหมจ๊ะพ่อ
ไม่เลย อร่อยสุดๆเผ็ดกำลังดี เดี๋ยวพ่อไปกินให้นะ
แหม เดี๋ยวเติ้ลทำให้พ่อกินบ้าง ใส่ให้หมดซองไปเลย
โอ้โห พ่อดีใจจังเลยลูก
พ่อรีบๆกินแล้วขึ้นมาเล่นกับพวกหนูนะจ๊ะ
โอ้ยอย่าวิ่งสิ ไม่ต้องฝืนก็ได้นะครับ ฝืนอะไรอ่ะ <laughs> ฝีมือลูก ว่าแต่ของน้องผมนะ
แหวนโอ้
คิดแล้วก็ตลกดีนะ มันเป็นเวรเป็นกรรมฉันละ ฉันไปใช้ไม้เรียวตีท้องเอกมาเยอะ ตอนนี้ก็เลยโดนเอาคืนซะแสบเลย แสบแต่มีความสุขนะ สุขมากเลย ว่าแต่ วันนี้พี่ได้ขอบคุณเข็มหรือยัง
พี่ทีม ไม่ต้องขอบคุณทุกวันก็ได้
ก็พี่รักเมียพี่นี่
เข็มแล้วเราลูกรักของพ่อแม่
ผมอยู่แล้วนะ นี่เลย
ไม่อยากร้องไห้วันนี้เลยอ่ะ <laughs> ห้ามร้อง สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่บอก ครับพี่พีม จริงๆครับ ลงคืนนี้เราไปเลิกแต่งงาน หลวงพ่อแนะนำให้แต่งงานกับพี่นะครับ ครับ
Beauty face, good face, good family and good friend bring you to the good สำนักพ่อครู And Doctor Goat bring you to the good life, good life, good happy life. Doctor Peem bring to you. And if you wanna know, you have to watch episode final. If I'm happy, I'm smile. If I'm not happy, I'm smile เหมือนเดิม
ขอบคุณทุกคนมากๆครับรักทุกคนมากๆครับ
รักเหมือนกันครับ เก่งมาก เก่งมาก
เวลาที่เราโดน ดูถูกหรือโดนมองว่ามันเป็น ความผิดพลาดหรืออะไรก็ตามพวกเราก็ได้แต่บอกกันเองว่า สุดท้ายแล้วผลงานมันจะพิสูจน์ทุกอย่างจริงๆต่อให้เราออกมาพูดในตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อเราไหมหรือต่อให้เราเห็นพี่เราออกมาพูดแล้วก็ตามเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนความคิดของเขาได้ไหมด้วยซ้ำแต่ว่าเราได้แค่ รอ timing ของการมาถึงของเขมจิราแล้วก็ตั้งใจกับมันให้ดีที่สุด ซึ่งก็นี่นะปิงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ ทุกคนตอบแทนให้กับเก่งน้ำปิงอย่างมากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณคนนี้ครับ คุณเก่งหฤษฎ์ ก็ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากจริงๆนะครับจนวันนี้เป็นเก่งน้ำปิงที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากให้พี่ภูมิใจในตัวเองแล้วก็อยากให้รู้สึกว่า เราจะ ไปด้วยกันได้ไกลแล้วก็ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวน้ำปิงแล้วก็ไม่เคยทำให้น้ำปิงรู้สึกว่าการตัดสินใจเลือกกันและกันมาในครั้งนี้มัน เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วครับ ก็รักพี่เก่งครับ
แล้วก็สุดท้ายขอบคุณ partner ของผมครับ
ใช่แค่รักแรกพบแต่มันคือทุกเฉพาะมันจบและมาพบกันที่ตรงชาตินี้ขอรักเธอเป็นคนสุดท้ายจากนี้และตลอดไป จากความจริง
ขอบคุณน้องมากๆ ถ้าพูดตอนนี้พูดไม่ได้ รักมากๆครับ
ที่อยู่ เธอก็ยังได้ยินคำนี้ฉัน
จริงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจะพูดได้หรือเปล่า แต่ว่า โอ้ my god เราคงคิดถึงแบบทุกวันเสาร์จริงๆครับ คือ ไม่รู้เลยจริงๆคือ ขอบคุณป๊าป๊าออปชั่นก่อนเลยแล้วกันครับที่แบบ เลือกเรา ในวันนั้นตั้งแต่วันแรกแล้วก็ ลงทุนกับพวกเราตั้งแต่วันที่แบบยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีสปอนเซอร์หรือเปล่า คือ ถ้าไม่มีพี่ออฟที่เลือกเรามาเล่นซีรีส์ในวันนั้นก็คงไม่มีเติ้ลเฟิร์สวันในวันนี้เหมือนกันครับ แล้ว ขอบคุณทุกคน ทุกคนมากๆครับที่แบบ เอ็นดูพวกเราตั้งแต่วันแรก จริงๆแบบ เรา คือ ขอบคุณครับ นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ support ตัวท่านเองทุกคนในเขมจิราต้องรอดรวมถึงแบบทีมงานทุกคนเลยคือ ทุกคนเป็นส่วนสำคัญมากๆในซีรีส์เรื่องนี้ใน story เรื่องนี้แบบที่ทำให้พวกเรามายืนตรงนี้ได้ที่ทำให้คนรักเราเยอะขนาดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทีมงาน ขอบคุณผู้กำกับขอบคุณพี่เด่นขอบคุณพี่รอนขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนจริงๆคือพูดไปก็ไม่หมดเพราะคนเยอะมากจริงๆขอบคุณมากๆครับคือ หลังจากซีรีส์เรื่องนี้จบแล้ว ท่านก็อยาก ให้ทุกคนอยู่กับเราไปอีกนานๆนะครับ ฝากเอ็นดูพวกเราไปนานๆนะ
เอ็นดูน้องๆของผมด้วยนะครับ ถัดมาเลยครับ
ขอบคุณพี่กะลีมากๆครับที่ทำนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาขอบคุณ
ที่ของเราครับเขมจิรา The Series Final EP ฝากทุกคนเลยโอ้โหนะฮะ เรียบร้อย นะฮะคุณเจนิสเรียบร้อยฝากผลงานแล้วลงได้เลยฮะ บอกอย่าเพิ่งทักทายเป็นแฟนหน่อย
ขอยืมก่อนได้ไหม แต่ว่าถ้าอยากให้เราติดตามในงานไอจองไอซีอีนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ต้นปี 2026 เจอกันกับคอนเสิร์ตเขมจิราต้องรอดครับ จัดใหญ่กว่าวันนี้แน่นอน ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากดูมันดิด้วยแล้วก็ที่สำคัญฝากน้องๆลูกๆผมด้วยนะครับต่อให้เขาจะทำอะไร จากนี้ในอนาคตนะครับฝาก support ทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนขอบคุณมากๆครับผม
ในของฉันมีเธอก็ต้องมีฉัน รักเธอมากมากที่สุดถึงแม้เราจะอยู่ เป็นเหมือนดังฝันจนฉันได้สัมผัสหัวใจของเธอเพิ่งได้รู้มันดีแค่ไหน อายุนั้น อยู่ในที่คอยประคองเราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
Maybe I
ตัดตาระยะตัดตาระยะ
lost my mind.
ตัดตาระยะตัดตาระยะ
I love
เอ้า ตัดตาระยะตัด
ตาตาเดียเอกมี
Maybe I lost my
พี่เจน ทำงานอย่าลืมเติม พี่นภาพี่นภา
เบบ
เก่งมาก
Yes.
อะไรอ่ะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ